สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมา สำรวจกวักมรกตนะคะแบบก้านนะคะเพื่อนของเราสนใจแบบก้านค่ะทุกคน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราใช้วิธีการ ชำลงในกระถาง นะคะ ชำลงในกระถาง วิธีการชำก็ง่ายๆนี่แหละค่ะ ก็มีชำดินกับชำน้ำอันนี้คือชำน้ำ เนี่ยชำน้ำก็เสียบลงไปแค่นั้นเองนะคะทุกคนนะ ก็มาดูว่าเน่าไม่เน่าแค่นั้นแหละ แบบนี้เขายังไม่มีรากนะทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งชำได้ประมาณ สามวัน ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มหลุดด่างนะ กลุ่มหลุดด่างเพื่อนของเราสนใจ อ่ะก็จะเหลือประมาณนี้นะ เรามี นี่ขนาดแบบว่า จมอยู่ใต้น้ำก็ยังมีรากนะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนว่ากวักมรกตนะ เอ่อ ก็ชำง่ายๆค่ะเห็นไหม อันนี้หลุดด่างนะคะ ก้านที่หนึ่งก้านที่สอง ก้านที่สามถ้ามีรากแบบนี้เราก็เอาไปใส่กระถาง ให้เขามีต้นลูกด่างนะคะ ก็ลุ้นค่ะว่าจะด่างเยอะอย่างน้อยแค่ไหนแต่ปกติถ้าเขามีเชื้อด่างแล้วลูกเขาก็จะด่างนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด มีแปดมีเก้า มีเก้านี่ไม่เอา มีแปดนะคะ ใครสนใจนะคะกลุ่มนี้นะคะเราขาย ในราคา แปดก้านนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ส่วนก้านนี้เป็นด่างนะอันนี้เป็นด่างจักรพรรดิที่เป็นใบแก่แล้ว นะคะส่วนใหญ่เราจะเอามาชำแต่ถ้าเป็นใบด่างสวยๆเนี่ยเพื่อนก็จะซื้อไปแล้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่แม่พันธุ์เราก็จะเลือกแบบนี้ค่ะนี่คือแม่พันธุ์ที่บ้านของเราเราจะเลือกใบหลุดด่างเอามาชำเพราะว่าใบด่างเนี่ยเพื่อนซื้อไปหมดแล้ว นะคะดังนั้นเราก็จะได้แม่พันธุ์แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ปลูกที่บ้านนะ อ่าถ้าเพื่อนรับจักรพรรดิด้วยนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะหกเก้าเก้า อันนี้แถมแล้วกันนะถ้าเพื่อนรับนะคะ แปดก้านรวมกับจักรพรรดิด่างจักรพรรดินะคะ ทั้งหมด เก้าก้านนะ เก้าก้าน หกเก้าเก้า ใครสนใจก็ทักมานะ อันนี้มีต้นเดี๋ยวเอาไปเสียบลงดินดีกว่า เนี่ยอย่างกลุ่มนี้นะคะ อันนี้คือมี มีรากแล้วนะทุกคน วิธีการเช็คก็คือเนี่ย เขาจะแน่นๆ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ก็เป็นจักรพรรดิ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ด่างจักรพรรดิ อันนี้เราเพิ่งชำเห็นไหมคะทุกคน เขาไม่เน่าแต่เขามีโขดหัวขึ้นมา แบบนี้ก็ถือว่า ไม่ อ่า ไม่เป็นไรนะแบบนี้นะ เราชำง่ายๆแค่เสียบลงดินแบบนี้ทุกคน เสียบลงดิน เนี่ย อันนี้เราเพิ่งเสียบเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวาน สองวันละ เนี่ยวิธีการเช็คว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราก็ดูใบนี่แหละค่ะ ถ้าใบเขาไม่เหลืองนะ ใบไม่เหลือง ใบไม่ช้ำ นั่นก็หมายความว่าเขาพร้อมจะให้รากกับเรานะ แต่ถ้าใบเหลืองๆเพื่อนๆก็ต้องถอนแล้วก็ตัดแล้วก็ชำใหม่นะ พอดีเขาต้นเล็กนะคะ ทุกคนเสียบลงไปในน้ำ ไปเสียบในน้ำแบบปรากฏว่าเขาจมลงไปก็เลยต้องเอามาเสียบในดินนะ เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมีรากหมดแล้วนะเนี่ย นี่ก็เป็นการชำง่ายๆ สำหรับใครที่สนใจแบบก้านก็ ทักมาได้เลยนะคะ อย่างก้านนี้นะ ก้านนี้น่าจะยังไม่มีรากนะ เพราะว่า ไม่ถึงเดือนนะทุกคน เนี่ย มีรากแล้ว ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะ ก้านนี้ ก้านนี้เขาด่างเยอะอะทุกคน เขาก็เลยเจอปัญหาแบบนี้ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ก้านนี้เราขายให้ในราคา สามร้อยยี่สิบบาทนะ พอดีว่าเรายังไม่มีกระถางเราฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ เนี่ย กลุ่มนี้คือกลุ่มมีรากหมดแล้วนะ รากก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่า เราตัด ชำพร้อมๆกันประมาณไม่ถึงเดือน กลุ่มนี้นะ เนี่ยถ้าเพื่อนอยากได้ เราตัดจากกระถางนี้และเสียบไว้ เพราะว่าเราจะได้จำได้ว่าแม่เขาอยู่ในกระถางนี้ ส่วนกระถางนี้